ตลอดถึงธรรมที่ประกาศสอนโลกมาเวลานี้ก็เพราะออกจากความเมตตาของพระพุทธเจ้านั่นแหละให้ทานธรรมแก่พวกเรา เราจึงได้นำมาปฏิบัติ เมื่อเป็นเช่นนั้นทานจึงเป็น เครื่องหมายแห่งผู้มีจิตใจเป็นบุญเป็นกุศลเป็น ผู้มีจิตใจอันกว้างขวางเป็นผู้มีเมตตา คนมีทานไปที่ไหน ย่อมมีเพื่อนมีฝูงมีมิตรมีสหาย มากผิดคนตนีถี่เหนียวเป็นไหนๆเนี่ย นี่ก็คือเครื่องหมายแห่งความเป็นชาวพุทธของเรา คำว่าศีลก็ให้มีเป็นเครื่องหมายของชาวพุทธบ้าง อย่าให้มีแต่ตัวเฉยๆศีลข้อใดที่มีความจำเป็นมาก เราทำลายศีลข้อใดเป็นความเดือดร้อนเสียหายแก่เรา